ครับสวัสดีครับอยู่กับแท็กนะครับแปดสี่ตัว Channel นะครับนี่ครับเราจะมาผัดขิงนะครับผัดขิง ผัดขิงใส่ไก่เนาะ ล้างทำความสะอาดไก่ให้เรียบร้อยครับหั่นเป็นชิ้นเป็นชิ้นเนาะ ประมาณนี้นะครับอันนี้เป็น ขิงกับหอมนะครับ หอมนะครับหอมต้นเนาะ แล้วก็พริกพริกสดแล้วก็กระเทียม นะครับ ประมาณนี้เนาะหน้าตา โอเคเดี๋ยวไปผัดกันเลย ครับใส่น้ำมันลงไปเลย ครับประมาณนี้นะครับครับ โอเคครับเดี๋ยวเอาพริกกระเทียมลงไปก่อนเลยนะครับ ครับ ครับกระเทียมลงแล้ว เราใส่ไก่ไปเลย ใส่ไก่ลงไปเลย ต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะครับเราใช้กระทะไฟฟ้านะครับ มันอาจจะเสียงดังเนาะรบกวนเนาะ ต้องกราบขอโทษไว้ณที่นี้เลยนะครับ เสียงดังแน่นอนนะครับจวดจ้าดเลยนะครับ พอเราผัดสดๆร้อนๆนะครับ กระทะร้อนไม่พอนะครับคนก็ร้อนเหมือนกันนะครับเหงื่อสะเหงื่อทรายนะครับ โมเมนเหือมย่อยเซ่วะเนี่ยเนาะ ย่อยใส่กระทะ รสชาติจะได้เค็มนัวแซ่บพอดี โอเคหน้าตาก็จะประมาณนี้เนาะ ผัด ขิง ผัดขิงเนาะผัดขิงใส่ไก่ ครับใส่น้ำตาลลงไปเลย ใส่ลงไปเลยครับรสดีครับ ผงชูรส ใส่หลายแซ่บหลายนะครับ ครับทำปลานิดนึงนะครับเดี๋ยวมันจะเค็มครับเพราะว่าซอสหอยก็เค็มอยู่แล้วนะครับ ซอสหอยเนาะ อ่าประมาณนี้ เอาแถมนะครับ ใส่ซอส แม็กกี้เลยนะครับ นิดนึง เดี๋ยวเราคนผัดให้ไก่มันสุกก่อนเนาะ โอเคครับ ไก่สุกแล้วนะครับ เดี๋ยวเราใส่ไปเลยนะครับ โอเค ใส่ขิงลงไปเลย ครับ ได้ที่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราใส่ ต้นหอมลงไปเลย โอเค เรียบร้อยนะครับ ตักใส่จานไปได้เลยนะครับ พร้อมเสิร์ฟนะครับ เอ้า เลขาเลขา เลขาครับนี่ครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ ผัดขิงใส่ไก่ หรือเขาจะเรียกว่าผัดไก่ใส่ขิง เอาเอาที่สบายใจนะครับ แล้วแต่จะเรียกนะครับ โอเค ตักใส่จานได้เลย โอเคครับ เนาะประมาณนี้เนาะ ครับครับหน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับโอ้ ผัดไก่ใส่ขิงเนาะผัดขิงใส่ข่าเออไม่ใช่ <laughs> ครับนี่ครับ ผัดขิงใส่ไก่นะครับ ผัดไก่ใส่ขิงเนาะหน้าตาก็จะประมาณนี้ครับ โอเคครับ แค่นี้นะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับโอเคครับสวัสดีครับบ๊ายบาย